เบิ่งน้ำยู้เข้าเฮือนหลังนั้นนะ ก็ขับมาก็ติด ไปบ่ได้ เป็นจั่งใดบัดนี้ อ้าว อ้าว มันลุบ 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 อ้าว ตายแล้วรถนั้น ประเทศลาววิกฤตแล้วตอนนี้ น้ำท่วมทางเข้าหมู่บ้านแล้ว เข้าไม่ได้แล้ว ไปบ่ได้แล้ว ถนนถูกตัดขาด วิกฤตหนักแล้วประเทศลาววันนี้ ไปได้ไหม ไปได้ไหม โอ้ ได้ย่างน้ำไป ได้เดินไป ถนนถูกตัดขาดเรียบร้อย ปีนี้น้ำมาหลาย ฝนมาเยอะ ไปทางไหนก็มีแต่ฝน มีแต่น้ำ โอ้ย เปียกหมดแล้ว เปียกหมดแล้ว ท่อนไม้ไปเป็นท่อนเป็นท่อนเลย ว้า บ้านเรือนก็น้ำพังเข้าหมด ไปยังไงล่ะนี่ เราจะไปยังไง โอ้ย รถจักรสิไปได้บ่แหละนะหั่นนะ น้ำแห้งแท้ น้ำแห้งขนาด ทุกคนดูสิ มวลน้ำอ่ะ ดูมวลน้ำ โอ้ย นี่ ไปได้บ่ น้ำแห้งซะเหลือเกิน ยังจะข้ามไปได้บ่นี่ ไปได้ไหม ไปได้ไหม มาลุ้นไปด้วยกัน หมู่กระตั้งก็ไปเป็นหน่วยด้วย ไหลไปเป็นหน่วยเลย ขับมาก็ติด ไปบ่ได้ ไปจะได้บ่ได้ อ้าว อ้าว มันลุก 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 อ้าว ตายแล้วรถนั้น ข้ามมาได้บ่ คนกันสองสามคนน่ะสิข้ามมา เฮ็ดจั่งใดบัด รถติด รถตกคลอง รถ อ้าว คนเดียวสิไปยันได้ รถคาเรียบร้อย จะแก้ไขปัญหานี้ยังไง เราจะเดินไปได้ อ้าว เราไปทางใดเราไป อ้าว ล้มแล้วค่ะ โอ้ย โอ้ย ปิวแท้ๆ ย่างก็ยังสิปิวแล้ว เจ้าบ่ได้ไปเวียกบ่ ไปบ่ได้ เออ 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 เบิ่งหนู ขนาดรถใหญ่ก็ยังปิว นับประสาหยังรถจักร โอ้ย ขนาดอยู่บ้านที่กะ อยู่ไกลน้ำเลยนี่แหละ บ้านอยู่ใกล้น้ำจากที่ซ้ำใด โอ้ตะ น้ำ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  ปีนี้มีแต่น้ำน้ำ รถค่าแล้วเท่านั้นก็ดิ เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ค่าละ โอ้ยน้ำ อย่ามาเลยรถใหญ่ยังค่านะประสาทนำรถจักร โอ้ย ไปบ่ได้ทุกคน ไปบ่ได้แล้ว เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ จะบ่ได้ถ่ายแล้วเด้อสิบืนไปเลย ขากลับค่อยถ่าย ไปเบิ่งว่ารถของเขายังไปได้หรือบ่เนาะรถฮอนได เบิ่งเอาน้ำ กลับมาแล้ว เอ๊ะน้ำเริ่มแห้งแล้วบัดนี้ ตอนนี้ก็รถก็คาตอนนี้ก็ยังเอาขึ้นบ่ได้ เฮ็ดจั่งใดบัดนี้รถคารถมอเตอร์ไซค์ก็ไปยาก รถใหญ่ก็ ขับบ่ได้ <laughs> กล้าไปอยู่บ่ เจ้ากล้าไปบ่ <laughs>
กล้าไป เลือกเข้าเลือกเข้า
เอาขับมาแล้ว โอ้ยน้ำมันเครื่อง ย่างก็ยังยากเลย โอ้ย ได้ที่ได้อยู่บ่เลย เอาบัด หลายคนชุบช่วยกันแต่ได้ก็สลับบ่ได้ น้ำลึกโพด ก็สิ ได้อยู่รถแห้งรถจักรแห้งแล้วไปได้
ฮะ
รถแห้งนั่นแหละไปได้ รถจักรน่ะวิทย์อยู่ เอาตอนนี้ เอา น้ำบานข้างเลยตอนนี้ เอ้ย ของพระอันนี้ ของเจ้าบ่ ไหลมาแต่สิเดย
แล้วจับมาเพื่อ
โอ้ น้ำ โอ้ น้ำ มันเขาสิซุกรถได้หรือบ่ เบิ่งนำกัน รถตกคลอง น้ำพัดท่วม นี่ฝนเริ่มซาแล้วทุกคน ก็เลยเฮ็ดให้ออกไปได้ รถใหญ่เขาก็น่าจะไปได้แล้วล่ะ ถ้าฝนให้ลดลงหน่อยหนึ่งเนาะ เบิ่งน้ำยู้เข้าเฮือนหลังนั้นนะ ก็เขากำลังพากันซุก ฝนมาหมดคืนเลย หมดเลย เข้าไปนะฮะ จากนั้นเขาก็มาตึกกระดุ้งในนี่แหละ แห้งเลยดิ น้ำท่วมแล้ว ไปทุกคน โอเคครับ สิไปได้หรือบ่เนาะ ได้อยู่ดอก ค่อยไป